ไป เข้าคอกเร็ว คอก เข้าคอก เพิ่มพูน ไป ไป เข้าคอกเร็ว ไป เพิ่มพูน เดิน ทำแล้ว ไป ไป <laughs> วนวัวกันแล้ววันนี้ เร็ว เร็ว เข้าคอกเร็ว ไป ไป เออ คอก คอก เด็กน้อยสองตัวแล่นน้ำแดง โอ้ย ลมแฮง ลมหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย เร็ว ไปกินน้ำในคอกเร็ว เฮ็ด ไปลูกไป เฮ้ย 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 หมอนี่มาแวะแต่ตะข่าย สมพ่อตะข่ายว่ายัง โอ้ย คอก คอก คอกไผคอกมันเด้อ โชค เข้าคอกน้อย โชค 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 เข้าคอกน้อย เฮ้ย โชค เข้าคอกพี่บักละ โชคมาพี้ นี่โชคเข้ามาพี้ปะ อันนี้ให้เขาไป มา ไป มาพี้เจ้า เข้าคอกพี้ เข้าคอกน้อย เข้าคอกน้อยเจ้า นั่นให้แม่ลูกอ่อนอยู่ เจ้ามาพี้ ไป ไป เร็ว เร็ว ไป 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 ย่างดีๆ เออ น่ะ กินน้ำฮะ มีเจ้าของนะ ปิดคอกควายก่อนพี่น้อง ค่ำแล้ว หนาวก็หนาว ตุลุมาพี้ ตุลุ นี่ยับมานี่ลูกนะ ไปอยู่ใกล้ปุ๊กลุก เดี๋ยวเจ้าไปซนเขา นะ คำคูณมาอยู่ฝั่งนี้ เอ้ย คำคูณ แล่นไปหยังพุ้น นะ นี่ไง ปุ๊กลุก แก้เชือกก่อน ปุ๊กลุก เดี๋ยวน้องเพชรยับดู ให้มีทางย่างแน่ คำคูณหลบดู เฮ้ย เอา น้อยๆ กินน้ำดิ น้ำถึงบ่ลูก กินน้ำถึงบ่ เดี๋ยวปุ๊กลุกแก้เชือกก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยว หยุด หยุด เอา พาลูกกินน้ำ เพิ่มพูน เพิ่มพูน ฮู้จักชื่อเจ้าของอีก ฮู้จักชื่อเจ้าของอีก น้อยๆ นี่ขี่ได้วะนี่ <laughs> ขี่ได้วะนี่ ขี่ได้วะนี่ นั่น เพิ่น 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 เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ อ่ะ เอา ดึกเข้าไป อ่ะ ดึกเข้าไป เพิ่นน่ะ <laughs> ดึกเข้าไป มาเร็ว มาแนมหน้าสะลอสะแล <laughs> แนมหน้าสะลอสะแล นี่มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว กับอีก 10 มื้อก็จะกรอกยาฆ่าพยาธินะครับน้องเพิ่มพูน เพื่อว่าฆ่าพยาธิลำไส้ครับ ควายนี่ ควายน้อยเนี่ยเขาจะกินดินพี่น้อง เฮาก็ต้องซื้อยาฆ่าพยาธิชนิดกรอกปากนะครับ เพื่อฆ่าพยาธิในลำไส้ เพราะว่าพยาธินอกจากจะอยู่ในดินที่เขากินไปแล้ว ก็ยังอยู่ในน้ำนมแม่นะครับ อาจจะมีไข่พยาธิครับ ติดมากับน้ำนมแม่นำส่วนหนึ่ง ในดินส่วนหนึ่งนะครับ มีพยาธิอยู่แล้ว ส่วนอ้ายนะครับ ลูกแม่ปุกลุกนั่น น้องคำคูณนั่น ก็ได้ยาลาดหลังไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งก็ต้องรอกรอกพร้อมกันกับน้องเพิ่มพูน ส่วนแม่เขาก็ มื้ออื่นก็จะให้ยาบำรุงน้ำนมนะครับ กับมดลูกอักเสบ เพื่อมดลูกเขาจะได้สมบูรณ์ในการกลับสัตว์ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนจะผสมเทียมพ่อใดก็ต้องรอพิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าจะเอาพ่อพันธุ์นะครับ ดังๆ ตัวใด มาพัฒนาควายเฮาอยู่ในคอกครับ กับแม่ปุกลุก แม่ปุกลุกนี่นะครับ เอาเจ้ามีโชคนะครับ ที่อยู่ในคอกนั้นมาผสม ตอนนี้เขาเป็นสัดแล้วครับ รอบแรกยังบ่ทันถึง 150 มื้อเลย เขาเป็นสัดแล้ว แต่กับมดลูกเขายังบ่ทันสมบูรณ์นะครับ สังเกตจากเขากลับสัดนะครับ จะมีน้ำเมือก หรือว่าตอนเขาเป็นสัดนะ ขุ่น ขุ่นข้นนะครับ เฮาก็สันนิษฐานว่ามดลูกของเขายังบ่ทันสมบูรณ์นะครับ ซึ่งฉีดยากันมดลูกอักเสบไปแล้วนะครับ ป้องกันมดลูกอักเสบพร้อมกับยาบำรุงน้ำนม ส่วนแม่ตุลูนี่ยังบ่ทันได้ฉีดนะครับ ก็จะรออีกจักมื้อสองมื้อนะครับ ก็จะฉีดยาบำรุงน้ำนมพร้อมกับยาแก้อักเสบในมดลูกภายในให้กับควายของเฮานะครับ ส่วนยาอื่นๆก็ให้ไปแล้วนะครับ ก็คือยาสตรีนะครับ ยาสตรีสิงเห กรอกปากเขานะครับ ตั้งแต่มื้อเขาออกลูก เฮาก็แชร์ประสบการณ์ในการเลี้ยงควายแต่ละคอกแต่ละคอก เฮาเอามาปรับปรุงนะครับ เพื่อจะได้นำมาปรับใช้ในคอก เพื่อพัฒนาควายในคอกของเฮาให้สุขภาพดีนะครับ ในปีต่อๆไป เฮาก็จะได้ลูกควายที่เฮาพัฒนานะครับ ไปเรื่อยๆ ด้วยพ่อพันธุ์นะครับ ต่างสายพันธุ์ ต่างเหล่าต่างกอ เอามาผสมว่านะครับ พ่อพันธุ์ตัวใดสิเข้ากับควายเฮานะครับ ควายเฮานี่ขาดเนื้อ เฮาก็ต้องหาควายพ่อพันธุ์ที่มีกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับ มาใส่ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามจนจบคลิป พ้อกันคลิปหน้าว่าดอกดินจะอัปเดตนะครับ เรื่องควายที่เฮาเลี้ยงนะครับ ตอนใดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะอัปเดตให้พี่น้องเรื่อยๆนะครับ พร้อมกับความเจริญเติบโตของลูกควายอยู่ในคอกที่ดอกดินได้มานะครับ สองโตที่เขาคลอดออกมาสองโตนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ความเจริญเติบโต จากพ่อพันธุ์นะครับ ลูกคอกเจ้ามีโชค ที่คลอดออกมาก็คือน้องคำคูณนะครับ แม่ปุกลุก ส่วนแม่ตุลุนะครับ ลูกเขาคลอดออกมาเป็นลูกเจ้าใหญ่หางนา พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โชคๆหมานๆ สู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ